สวัสดีครับคุณผู้ชม <coughs> โอ้โห มาปุ๊บคอไปเลยกู <laughs> สวัสดีครับคุณผู้ชมครับ โอเค นี่จะเป็นพิเศษหน่อยที่ที่มาเห็นผมนะครับ โอเค ก็เห็นจากปกคลิปแล้วใช่ไหม คีย์บอร์ดกูกดตัว B กดตัว E กดตัว E ไม่ติด อ่า คุณผู้ชมครับ เอออาการที่ผมบอกไม่ติดเนี่ย คือมันต้องกดย้ำๆลงไปลึกๆอ่ะ ถึงมันจะติดใช่ไหม แล้วผมก็ลองทำตัวเป็นช่างดูครับ <laughs> เมื่อกี้เลย เมื่อกี้เลย ทำได้ปุ๊บก็มาบอกมาอัดเลยเนาะ ก็เมื่อกี้เลยก็ ผมทำการลองดึงไอตัวปุ่มของคีย์บอร์ดเนี่ย ตัวตัว B หรือตัวหรือตัวสระอีเนี่ย เออ ดึงมาปุ๊บ <laughs> เจอเศษขนม ใช่ครับ เศษขนม เหมือนเป็นเศษเลมั้ง ใช่ กินหน้าคอมไงตอนนั้น <laughs> ไม่น่าเลย แล้วมันไปติดอยู่ แล้วมันก็ทำให้ตัว B ผมแบบกดลงไปไม่ได้ เพราะมันแบบแนวเป็นชิ้นเล็กๆแล้วแนวตั้งอ่ะ มันเหมือนกั้นไม่ให้ตัว B ผมกดลงไป คือผมต้องกดลงไปแน่นๆ ถ้าผมสงสัยอยู่ว่าทำไมมันไม่หัก <laughs> โอเคเดี๋ยวผมพาไปดูตัว B ของผมแล้วกันนะ ว่ามันเขียนได้หรือยัง อ่ะ นี่ก็มาอยู่หน้าเว็บ Google Google <laughs> โอเค ดูนะฮะ เอ๊ะได้แล้ว เย้ได้แล้ว เอ้ยแค่นั้นแหละ ไว้เจอกัน บัย